Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายนนะคะ ประจำช่วงเดือนธันวาคม ดวงชะตาความรักคนโสด คนมีคู่ คนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ประจำช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงนะคะ อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ประจำช่วงเดือนธันวาคมนี้ ตำแหน่งสรุปนะคะ เกิดเป็นตำแหน่งตัวตนของชาวราศีสิงห์เลย นั่นบ่งบอกว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ยความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์หลายเรื่องหลายอย่างที่ค่อนข้างหนักหนาอยู่พอสมควรนะ มีหลายเรื่องให้คุณจะต้องผจญภัยมีหลายสถานการณ์ให้คุณจะต้องได้เผชิญหน้าอย่างเด็ดเดี่ยว แล้วก็อาจจะได้เจอกับสถานการณ์ที่มันค่อนข้างท้าทายความสามารถมากๆเลยนะคะ แต่คุณสามารถที่จะควบคุมได้ คุณสามารถที่จะจัดการได้นะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเก่งมากๆกับการรับมือหลายๆอย่างนะคะ แต่บริวารสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าคนรัก คุณเองก็ยังอยู่ในบริวารตกตำแหน่งที่ไม่ค่อยที่จะโอเคเท่าไหร่นะคะ มี The Devil เกิดขึ้น คนรอบข้างค่อนข้างที่จะคาดหวังในตัวเรา สถานการณ์สภาพแวดล้อม เขาอาจจะยังมองว่าคนที่เกิดในชาวราศีสิงห์เนี่ย คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถ ทุกคนก็มักจะคาดหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ทุกคนคิดว่าคุณรับมือได้ คุณจัดการไหว ก็อาจจะมีบ้างนะคะ ที่มาให้ความกดดันกับคุณแบบเต็มที่เลยนะคะ บางทีตัวตนที่แท้จริงของคุณมันก็อาจจะหายไปนะ แล้วก็เดวิลเนี่ยบางทีนะคะ เราอาจจะมีความไม่ความรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจเท่าที่ควร ในสิ่งที่เรากำลังเป็น ในสิ่งที่เรากำลังทำเนาะ บางคนนะคะ เจอกับสถานการณ์ที่กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะ ในช่วงนี้ ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยละกันนะคะ มีเก้าดาบคิดวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่มันยังมาไม่ถึง เราเองพยายามที่จะเหมือนกับแบกหามหลายๆปัญหานะคะ แบกหามหลายๆความรู้สึกของคนรอบข้าง บางทีมันหนักหน่วงใจนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณเองก็เหมือนมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ นอกจากการยอมรับในช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่คุณจะค่อนข้างไร้หัวใจกับความรักมากๆเลย เพราะคุณไปเต็มที่กับเรื่องอื่น เต็มที่กับคนรอบข้าง เพื่อนฝูงบริวาร รวมไปถึงครอบครัว จนไม่มีเวลาให้กับตัวเองที่เกี่ยวข้องกับความรักเลยนะคะ เดือนนี้เรื่องความรักไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะคะอ่ะ มาเจาะกันที่คนโสดกันบ้างนะคะ คนโสด ชาวราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์ ประจำช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ย สำหรับคนที่โสดอยู่นะคะ สถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้าง The Fool สิบเหรียญ คิงถ้วยนะคะ คนโสดช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีความสุขกับการที่จะมีคนรักเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้โฟกัสเกี่ยวกับการงานการเงิน แล้วคุณเองก็ยังมีความสุขกับการที่เป็นโสด ยังมีความสุขกับการที่ยังไม่ได้ไปยึดติดกับใครนะคะ ยังรู้สึกว่าเรายังต้องการความเป็นอิสระแบบนี้ เหมือนตอนนี้เนี่ยตัวชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ย คุณกำลังทำตามใจตัวเองนะคะ กำลังต้องการที่จะไปยังเป้าหมายในชีวิตที่เราคาดหวังเอาไว้ เรามีหลากหลายเป้าหมายมากขึ้น หลายๆท่านเองเนี่ยก็กำลังเริ่มต้นในการทำอะไรใหม่ๆ จนบางทีเนี่ยไม่ได้ไปโฟกัสความรักเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย คุณยังให้สถานะกับคนรอบข้างแค่เพื่อน หรือว่ามันเป็นเชิงพี่น้องเป็นที่ปรึกษามากกว่า เรายังไม่ได้เหมาะกับการที่จะมีใครเหมือนตัวคุณเอง คุณคิดว่าความรู้สึกณตอนนี้เนี่ยมันเต็มเปี่ยมไปได้ด้วยการที่เราอยู่ด้วยตัวของเราเองโดยที่ไม่ต้องมีใครเข้ามาเติมเต็ม เราก็คิดว่าเรามีความสุข เราสามารถสร้างความสุขให้กับตัวตนของเราได้นะคะ อยู่ได้แบบที่ไม่มีคนรักนะ ช่วงนี้ก็จะค่อนข้างนิ่งๆนิดนึงนะคะ มีคนเข้ามาจีบบ้างแหละ แต่ก็เป็นคนที่ยังไม่ได้ถูกใจ ระหว่างรักครั้งเก่าจะมีการวนเวียนเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ มีรักครั้งเก่า มีคนเก่าๆคนที่เราอาจจะเคยมีอดีตกันมาก่อน เคยมีปัญหากันมาก่อน เคยคุยกันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว แล้วมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ การจบการจากกันในช่วงวันที่ผ่านมาก็อาจจะจบกันแบบไม่มีเหตุผล ทำให้คนรักเก่าของคุณเนี่ย เขายังค้างคาใจนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะกลับมาเพื่อที่จะลองง้อ ลองขอคืนดีกับคุณอีกสักครั้งหนึ่งซิว่าคุณจะลองเปิดใจให้กับเขาได้หรือเปล่า พลังงานของคนที่จะเข้ามานะคะ ก็มีทั้งชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ ชาวราศีเมถุน ชาวราศีตุล และชาวราศีกุม หรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ เป็นคนที่อายุ ไล่เลี่ยกันนะคะ อยู่ในระดับรุ่นราวคราวเดียวกัน อาจจะเรียนในรุ่นน้องคุณนะคะ แต่ว่าอายุก็พอๆกัน ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ มีโอกาสได้พูดคุยกันแหละแต่เดอะสตาร์เนี่ย ตัวคุณเองยังรักสันโดษนะคะ ยังเบื่อความวุ่นวายนะ ในช่วงนี้ไม่อยากที่จะคิดอะไรมากในเรื่องของความรักและเหมือนอยากจะเก็บเกี่ยวกับสิ่งที่เรา อยากจะทำนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการพูดคุยไปเรื่อยๆนะคะ ลองเรียนรู้ศึกษา ดูคนอื่นๆไปเรื่อยๆ เพราะว่าตัวคุณเองยังคิดว่าเรายังมีความสุขนะกับการที่ยังเป็นโสด The Hangman เนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้วอะค่ะว่าบางทีเนี่ยคุณเองก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องราวเก่าๆ เรายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นกับรักครั้งใหม่ ความสัมพันธ์ที่คุณจะลองเปิดใจบางทีมันยังไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ มันยังอึดอัดใจกับการที่เราจะลองเปิดใจ เพราะว่าตัวคุณเองก็ไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราจะ เปิดใจเนี่ยมันจะเป็นตัวของเราเองแล้วหรือยัง ตัวคุณเองยังไม่นิ่งพอที่จะไปดึงคนอื่นเข้ามา เพื่อเป็นตัวเหมือนกับพักกายพักใจของคุณนะคะ คุณเองก็ค่อนข้างที่จะค่อยๆเฉยๆกับความรักนะในช่วงนี้ ไม่ค่อยได้สนใจเกี่ยวกับความรักเท่าไหร่นะคะ มาดูคนมีคู่กันนิดนึง คนมีคู่เป็นยังไงบ้างคะ คนมีคู่ คนมีแฟน คนมีคู่มีสองถ้วยมานะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ต้องบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ถือว่าโอเคเลยนะ อ่า สเตรนนะคะ แล้วก็สี่ถ้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ยังคงมีความมั่นคงกันมากๆเลย มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้น การเอาใจใส่กันค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่บวก ห่วงใยกันดีนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คนรักก็สนใจคุณ คุณเองก็มีเวลาให้กับความรักมากขึ้น รวมไปถึงสเตรนเนี่ยบางทีเหมือนกับว่าเราเองก็อยากให้แฟนเนี่ยอยากให้คนรักอยู่ในโอวาทของเรา อยากควบคุมคนรักบ้าง อยากให้ความสัมพันธ์มันเกิดความจริงจัง เหมือนหลายๆท่านนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่มันเป็นคนรักแบบชัดเจนจริงๆ การจดทะเบียนการมีลูกมีเต้าอะไรร่วมกันเนี่ย ตัวคุณเองก็เริ่มคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงสถานะนะคะ อยากจะพัฒนาจากคนรัก เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีอนาคต เป็นความรักที่ชัดเจนในช่วงนี้เนี่ย ตัวชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์เอง คุณจะมีความรู้สึกที่อยากจะควบคุมคนรัก อยากให้คนรักเนี่ยได้ดั่งใจเรามากขึ้น แล้วก็อะไรที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจ เราก็อยากให้คนรักเนี่ยตามใจในสิ่งที่เราเป็นในช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์คุณเองอาจจะค่อนข้างที่จะตามใจตัวเองเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่เสียหาย เพราะว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเต็มที่กับคุณนะ พร้อมที่จะหาเวลาให้กับคุณ เริ่มจัดลำดับเวลาให้กับคุณและ อาจจะเป็นด้วยช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ย เรามีวันหยุดมากขึ้น คนรักมีวันหยุดมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะตรงกันไม่ตรงกันยังไงเนี่ย คนรักของคุณเขาก็พร้อมที่จะหาเวลานะคะ เพื่อที่จะมาเจอคุณ เพื่อที่จะให้ความสำคัญกับคุณเป็นพิเศษ จัดเมนต์เนี่ยยังบ่งบอกว่าอาจจะได้ข่าวดีจากคนรักนะ บางทีเนี่ยใครที่คบกันนะคะ แต่อยู่ไกลกันก็คนรักอาจจะเริ่มเหมือนกับว่าชักชวนนะคะ นัดออกเดท นัดไปเที่ยว หรือให้อะไรบางอย่างที่มันเป็นของที่สำคัญแล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจนะคะ หลายๆท่านคุยกับคนทางไกลนะ judgment คุยกับต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ มีระยะทางบางทีเราก็คุยกันแล้วอาจจะคุยกันรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ทัศนคติความคิดเห็นมันอาจจะไม่ตรงกันเท่าไหร่ แต่พอมาในช่วงเวลานี้นะคะ คนรักก็ดูพร้อมที่จะปรับตัว พร้อมที่จะรับฟังในความรู้สึกของกันและกัน รับฟังปัญหาของกันและกันมากขึ้น อะไรที่ผิดพลาดไปในอดีตก็อาจจะมีโอกาสที่เราจะได้ปรับความเข้าใจกัน ได้เคลียร์ปัญหากัน ได้พูดคุยกัน แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนในความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ ก็อยากจะบอกว่าความรักของคุณเนี่ยไปในทิศทางที่ดีมากเลยสำหรับคนมีคู่ ทะเลาะกันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามภาษาคนรักเนาะ เดวิลเนี่ยระวังในเรื่องของความหึงหวงที่เกิดขึ้นด้วยละกันนะคะ ความหึงหวง ความไม่สบายใจ บางทีทะเลาะกันในปัจจุบันที่ดีอยู่แล้ว แต่ความวิตกกังวลของตัวชาวราศีสิงห์เองเนี่ย ความกลัวบางทีเราอาจจะเจอสถานการณ์ที่เราเคยเสียใจ เราเคยผิดหวังมาในอดีต เราก็มีความกังวล บางทีเราเอาเรื่องเก่าๆเนี่ยกลับมาคิด แล้วก็คิดเนี่ย นอกจากจะคิดปัจจุบันไม่พอเราไปกังวลในอนาคตกับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงบางทีนะคะ ก้าวดาบใจภาวะพะวง ใจไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะคะ มันไม่มีความหนักแน่น บางคนเนี่ยเครียด เวลานอนเนี่ยถึงกับขั้นฝันร้ายหรือว่านอนไม่หลับกังวลกลัวจังเลยนะ ยิ่งใครอยู่ไกลกันด้วยเนี่ย กลัวว่าเขาจะมีมือที่สามไหม กลัวว่าเขาจะมีคนกลางหรือเปล่า ทำไมเขาถึงเงียบหายไป เวลาที่เราไม่มีเวลาให้ เวลาที่เราไม่ได้คุยกันเนี่ย เขามีคนอื่นที่เข้ามาเป็น ตัวแทนคุณหรือเปล่า คือมันคิดไปหมดเลย ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากตัวเราเองนะคะ บางทีสถานการณ์ความรักมันก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าความวิตกกังวลนะ พอสถานการณ์มันดีเนี่ย เรารู้สึกว่ามันจริงหรือเปล่านะคะ เขาไปทำอะไรผิดมาไหม แล้วมาพยายามทำให้สถานการณ์มันดี ก็จะประมาณนั้นนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อไปนะคะว่าสำหรับความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนกันบ้างว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สำหรับความรักที่ไม่ชัดเจน ความรักไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างคะ สามดาบมาเลย ห้าถ้วยกำลังจะเดินออกจากความสัมพันธ์ด้วยแน่ๆเลย กำลังจะ move on แล้วแน่ๆเลยนะคะ หรือว่าไปรับรู้ข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคุณมา จนทำให้คุณเองเนี่ยเกิดอาการท้อ ไม่อยากที่จะไปต่อ เหมือนกับความสัมพันธ์หรือความหวังที่เราคิดเอาไว้ว่ามันควรจะเป็นเนี่ย มันพังทลายลงนะคะ สามดาบ เกิดอาการเหนื่อย ท้อ มันหมดแรงที่จะไปต่อปัญหาที่มันค้างคา ปัญหาความไม่เข้าใจ หรือการคุยที่คุยคุยมามาไปไปหายหาย จนบางทีตัวเอง ตัวคุณเองเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันมืดซะเหลือเกินนะคะ กับหนทางที่คุณกำลังจะไป ปัญหาที่เราคิดว่าเราจะต่อสู้ร่วมกัน อุปสรรคใดที่เราคิดว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกัน ปรับตัวเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นิสัยใจคอตรงไหนที่มันไปได้ไปไม่ได้ ตัวคุณเองก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง แต่มันเกิดความมืดมนไปหมดแล้ว เนี่ยคะ เกิดความไม่มีอนาคต เหมือนความรักในครั้งนี้เนี่ย คุณมองไม่เห็นอนาคตแล้วว่ามันจะไปในทิศทางไหน หลายๆท่านกำลังตัดสินใจที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ กำลังตัดสินใจที่จะ move on แต่การที่จะเดินออกไปนะคะ มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น คนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ย เขาก็ยังมีความคาราคาซังนะคะ เป็นความที่ไม่เด็ดขาดที่จะเลือกคุณ แล้วก็ไม่เด็ดขาดที่จะทิ้งคุณ หลายๆท่านเนี่ย ตัวคุณเองยอมเสียใจ ยอมเจ็บ ยอมประคองความรู้สึก ประคองอารมณ์ที่มันก็หนักหน่วงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องมาประคองความรู้สึกเขาด้วย พลังงานของคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ย คุณอาจจะไปคุยกับคนที่เขาผ่านการมีความรักมาก่อน หรือเขาเพิ่งเจอกับแผลสดแผลร้อนเกี่ยวกับความรักมาเลยนะคะ ไปตกหลุมรักคนที่เขายังไม่ได้นิ่งพอที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับใคร แล้วก็เป็นจังหวะที่คุณเองเนี่ยเข้าไปทำให้เป็นที่พักใจสำหรับเขา นอกจากจะรู้สึกเองแล้ว ประคองความรู้สึกเองแล้ว ก็ยังจะต้องประคองความรู้สึกเขาด้วย ทั้งที่ใจเขาเองก็ยังไม่แข็งแรงพอ ทั้งๆที่ใจเขาเองก็ยังอ่อนแอนะคะ พลังงานของคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ย หลายๆท่านคุยกับคนที่อยู่ในชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนู หรือคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง รักอิสระมากๆเลย ชอบทำอะไรแบบที่ไม่ค่อยได้ แคร์ความรู้สึกคนอื่น หรือหน้าที่การงานของเขาเนี่ยจะอยู่ในหน้าที่การงานที่ค่อนข้างเสี่ยง งานที่ต้องมีในเรื่องของการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนอยู่ตลอดเวลา งานที่เกี่ยวข้องกับสายงานราชการนะคะ ทหารตำรวจนะ งานที่เกี่ยวข้องกับสายงานสุขภาพ ที่หลักๆเนี่ยก็คือไม่ได้มีเวลาอยู่แล้วอะค่ะ ที่จะมีให้กับคนรัก แล้วที่ผ่านมาของเขาเขาก็อาจจะมีอดีตมาด้วย หลายๆท่านคุยกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ คนที่มีภาระมาด้วย คนที่เขาต้องรับผิดชอบครอบครัวด้วยเช่นเดียวกัน มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะ ยังไม่ค่อยที่จะเจอกับทิศทางที่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสักเท่าไหร่ นะคะ ส่วนในธันวาคมนี้เนี่ยหนักหนาอยู่เหมือนกันนะ มีเดทด้วยนะคะ เด็กดาบ อืม ระวังความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ไปต่อในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการนะคะ การเริ่มต้นเนี่ยมันไม่มีจุดหมายที่เรารู้สึกว่าเราจะเข้าไปเป็นส่วนเติมเต็มของกันและกันได้ ตัวเขาเองยังมีกำแพงหรือตัวเขาเองเนี่ยจิตใจยังอ่อนแอเกินกว่าที่จะรับคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามนะคะทำในทุกๆอย่าง พยายามนะคะ ห้าเหรียญใบนี้เนี่ยมันบ่งบอกว่าพยายามที่จะเก็บเกี่ยวความรู้สึก พยายามที่จะประคับประคองความรู้สึกเขา ทั้งๆที่ตัวคุณเองเนี่ยก็หนาวเหน็บนะ หนาวกายหนาวใจ ในขณะเดียวกันตัวเขาเองยังนิ่ง ตัวเขาเองยังไม่พร้อมที่จะทำอะไร เหมือนเขาเองยังคิดว่าตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะพักใจก่อน ยังรอคอยให้สถานการณ์มันดีกว่านี้ก่อน ตอนนี้มันยังนิ่งไปหมดนะคะ มันเป็นช่วงที่เขาเองก็มืดมนกับหนทาง แล้วก็หนาวเหน็บกับหัวใจมากๆ เนี่ยคะ ในขณะที่ตัวคุณเองเนี่ยยังมีความพยายามที่จะ อยากจะ ลองที่จะเปิดโอกาสให้กับเขาหรือว่าให้เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ เห็นในสิ่งที่คุณเป็น แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ยากแล้วนะคะ หรือหลายๆท่านเนี่ยมีพลังงานของคนที่เกิดในชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกนะคะ คนรักเก่าที่เราเพิ่งจบกันไป แล้วก็มีการได้วนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่สถานการณ์นี้เนี่ยมันเหมือนกับ ยังไม่สามารถที่จะไปสู่ความรักที่ดีได้ในเร็ววันนี้ ธันวาคมนี้ก็ยังเหนื่อยนะคะ แต่ก็ยังจะได้มีการติดต่อแบบต่อเนื่อง เรากับคนนี้นะคะ คนคุยที่ไม่ชัดเจนเนี่ย จะได้พูดคุยกันอย่างต่อเนื่องเลย มีบ้างแหละ อาจจะมีหายไปบ้างเป็นจังหวะ แต่ตัวเขาเองก็ไม่ได้หายไปไหนตลอดนะคะ ถ้าคุณหายไป แล้วเขาก็ยังนิ่งแต่พอคุณทักกลับไปเนี่ย มันก็จะได้รับการสื่อสารกันนะคะ มีปฏิ มีปฏิกิริยาในการตอบรับตอบกลับกันอย่างแน่นอนค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบในการอ่านไพ่หรือว่าชอบในการทำนายยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามมาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับใครนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัว เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook หรือ Instagram นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ในทุกๆช่องทาง เพราะการดูดวงส่วนตัวจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ